ไม่ได้ดึงจนไมค์ไปหมดแล้วนะ ถามตั้งนานสิ่งไม่เข้าอย่างเงี้ย คุณมาปันเข้าเรื่องเลยนะคะ
เรื่องอะไรเหรอ
เรามีอะไรหรือเปล่าล่ะเรามีอะไรให้สารภาพก่อนจะได้ ให้พูดก่อนให้พูดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่า
เริ่มเลยหลายคนจับจิ้นกับหลานพี่น็อต กลับไปออกกำลังกายตอนเช้า
อ๋อก็คือไปยิมเป็นคนที่เจอบ่อยมากค่ะเพราะว่าไปยิมแล้วก็คือไปเวลาเดียวกันเจอที่ละ2-3 วันอะไรเงี้ยใช่เป็นเพื่อนกัน
เราไม่ได้ถามเป็นเพื่อนกันเลย
ตัดก่อนเป็นเพื่อนกัน
เพราะหลายคนรู้สึกว่าไปยิมกันตอนเช้าแบบว่าเช้ามาก7 โมง8 โมง
อุ้ยไม่10 โมง 11 โมงนู่นเลยค่ะใช่ แต่ก็คือเจอบ่อยมากเป็นเพื่อนกันมาเป็นปี
เป็นไงรู้สึกไงหลายคนจับจิ้นกันว่านี่แหละ
พอมีเรื่องปุ๊บหนูก็ส่งไปให้แล้วบอกว่าเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนาะไม่มีอะไรหรอกเนาะไม่มีอะไรใช่
แสดงว่าส่ง
ให้ดูเลย
เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็หัวเราะแล้วก็ไม่มีอะไร
คนเชียร์เขาบอกว่าเคมีมันได้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเพื่อนกันจริง
ปันรู้สึกไงว่าเคมีมันได้หลายคนบอกว่ามันดูแบบ
ๆอันนั้นพี่เห็นในวิดีโอกับพี่ต้องดูพูดหนูชีวิตจริง
ทำไมอ่ะแก๊งเรา4 คน 5 คนเป็นยังไง
ก็คือเป็นเพื่อนกันแบบ yo bro เลยอ่ะ ใช่เป็นเพื่อนกันจริง
แล้วตอนที่มันเป็นข่าวอะส่งไปให้เขาดูโค้ชว่ายังไงบ้าง
ๆก็หัวเราะมาแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
มันเก่งไหมครั้งต่อไปที่ต้องไปเจอกัน10 โมง 11 โมงต้องปั่นจักรยานด้วยกัน
ไม่เก่งเลยค่ะก็เจอวันต่อไปก็เจอแล้วก็เหมือนเดิม
ปกติ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีสเปซแบบว่าพอเป็นข่าวแล้ว
เขาจะถามว่ารุนขึ้นไหมหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
หรือว่าเราไม่โสดแล้ว
อุ้ยอันนี้แรง
ไม่อันนี้ไม่แรงไม่แรงแต่ปันปันอะช็อตพี่มากกว่า
ปันเปลี่ยนเลยนะ
พี่ก็ถามเป็น pattern แต่ปันปันช็อตพี่กลับมาพี่
โสดค่ะโสดยังไม่ได้มี อยู่เรื่อยๆ
เรื่องจริงหรือข่าวลือ
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่ได้มี
ยังไม่ได้มี plan อะไรแต่ว่าก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใดๆหรือว่าจะดูโพสรูปดอกไม้ลงก็
ก็อีกเรื่อง
อันนี้แจ้งให้ทราบกันเหรอ
ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของครั้งต่อไป
วันวาเลนไทน์ไม่มีหรือว่าไม่ว่าง
วันต่อไปทำงาน วันเลนไทน์ก็ทำงานก็จะไม่ออกไปไหนเลย
มันอยู่ใน โซเชียลนะ
หนูบอกแล้วไงคะถ้าหนูลงรูปดอกไม้ก็
ถ้ามีคนคุยไหมครับพี่ปัน
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
คนที่จะส่งดอกไม้ก็คือคนที่เราคุย
มั้งค่ะมั้ง ถ้าดูตัว
ไม่งั้นพี่ถามแล้วประโยคยอดฮิตวาเลนไทน์นี้ปันปันเหงาไหม
ไม่เหงาเพื่อนเราเยอะ ถึงเราจะไม่มีใครเราก็มีเพื่อน
นี่เป็นเพื่อน
พ่อแม่ก็อยู่
เพื่อนเพื่อนให้ดอกไม้เราได้ไหมคะพี่ปัน
ได้ค่ะไม่ติดเลย ส่งมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
วันนี้เป็นเพื่อนวันหน้าเป็นอะไร
โอ๊ย
ไม่ วันนี้เป็นเพื่อนพรุ่งนี้เป็นอะไรดีกว่า
เพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราในวงการหรือนอกวงการ
นอกค่ะนอก
นอก
ถามแบบแพทเทอร์มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะน้อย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 แทบไม่มีเลย แต่กลัวมั้ง
เพราะว่านานๆทีไม่นานๆทีเราจะโสดไงเพราะเราคบมาค่อนข้างนานแต่อันนี้นานๆที
โสดมานานอยู่นะคะนานแล้วนะคะ จะปีนึงแล้วนะคะ
เหงาไหมคะ
ก็มันก็มีช่วงแบบเหงาเหงายมยมๆบ้างแต่ว่าเราโชคดีเราเพื่อนเยอะ เราก็คือแบบไปนู่นไปนี่ก็คือทำให้ตัวเองแบบ activity เยอะก็จะไม่เหงามาก
แสดงว่ากิจกรรมจะส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนเลย
ใช่ค่ะค่อนข้างเป็นคนกิจกรรมเยอะแน่น
ยืนยันอีกทีวาเลนไทน์นี้เราเหงาไหมคะ
ไม่เหงาบอกเราไม่เหงา
แต่ถ้ามีดอกไม้
ไม่ติดก็จะลงโซเชียลให้ทุกคนเห็นค่ะ
ต้องระบุไหมว่าชอบดอกไม้อะไร คนทางบ้านที่ดูหรือคนที่ชื่นชอบเราก็จะได้ส่งไปถูก
อะไรก็ได้ส่งมาเถอะค่ะ ไม่ติดเลยค่ะไม่เลือกเยอะเรา
แสดงว่ามันต้องแบบเป็นคนที่สนิทแล้วก็สำคัญมากเขาถึง
คุณที่ส่งดอกไม้เหรอ
ต้องรู้ที่อยู่เนาะ
เออเรารู้ที่อยู่
ทักมาได้เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยค่ะ
ระวังมิจฉาชีพนะครับ
พักไม่ได้หรอกพักไม่ได้
ส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวแล้วอ่ะส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่สนิทระดับหนึ่งเนาะ
ระดับหนึ่งค่ะ ไปกันใหญ่แล้วค่ะตรงนี้นะคะ
ยืนยันว่าวาเลนไทน์เจอกัน
เจอกันเจอดอกไม้แน่
โอเคค่ะ
เอาไปที่ขออนุญาตถามหน่อย
ค่ะ
กับพี่ดิวได้ติดตาม ตอนเขาเคลื่อนไหวที่รักขโมย
อ๋อเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับพี่ดิวส่วนตัว เลยแต่ว่าก็คือได้ยินแบบคนพูดถึงอ่านในข่าวเฉยๆเลยใช่
ได้มีโอกาสได้พบได้เจอกับพี่เขาบ้างไหมก่อนหน้านี้
โอ้ยไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นเลยที่เจอล่าสุดเลย
ตกใจกับข่าวไหมคะ
ตกใจก็คือเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือเห็นแบบคนพูดเห็นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นกำลังใจให้
กับความสนิทสนมเรายังสนิทสนมกันอยู่เหมือนเดิมไหม
อะไรนะคะ
ยังสนิทสนมกับเขาอยู่
ก็คือถ้าเจอถ้าได้เจอถ้าได้คุยก็ให้กำลังใจค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอเลย ไม่ได้คุยคงไม่ได้ทักอะไรไป
จากการที่อ่านข่าวมา มีการนั่นนู่นนี่แล้วก็โยงไปถึงเราที่สัมผัสได้ไม่มีการกระทำแบบนี้ที่เราเห็น
เรารู้สึกไหมเออ
คือตัวหนูว่าไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวหรือไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เป็นเหมือนที่เขาพูดไหมใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยหนูเห็นแต่ในข่าวเหมือนกันใช่ค่ะไม่ได้ถามเลยคนรอบๆตัวก็เห็นแต่ในข่าว
แต่ในเขาเรียกว่าในก่อนหน้านี้แบบว่าความเรียกความการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสเป็นปัญหาแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่ได้สนิทหนูว่าเห็นพี่ดิวตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่เขาไม่ได้ไป hang out อะไรเราก็เลยจะไม่รู้ชีวิตส่วนตัวเขาเลยใช่
ก็คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่แต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็คือเป็นกำลังใจให้
ก็เป็นห่วงเนาะพี่ปัน
ใช่ก็ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปันปันดอกไม้วาเลนไทน์
ซ้อมไว้
ช่อแรกเลยนะคะเนี่ยดอกแรกเลยแต่ว่าถ้าเกิดส่งมาจริงขอเยอะกว่านี้นะ
อ่านไปหรือเปล่า ถ้าส่งมาต้องได้ดีกว่านี้นะคะ
ขอใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้นะคะ
อ่ะแล้วถ้ามันใหญ่กว่านี้ เราจะแบบว่ายังไงเลื่อนสถานะให้เขาหรือว่ายังไง
ลงโซเชียลค่ะ
หรือแต้มแหวนแต้มสร้อยมาก็ได้อย่างนั้นเนอะ
อุ้ยไม่ติดเลยไม่ติด
แขนว่างนะวันนั้นแขนว่าง
เออเออมีเงินประกอบข่าวด้วยค่ะ
เอาให้ปันจากก็นี้ค่ะ โอเค
ฝั่งนู้นมีดอกไม้หยิบมา
ย่องมอบดอกไม้ตามมือของข้าว
ต้องถือไหม
ปันปัน
ปันต้นหนูครับ1 2 3ครับ1 2 3ฮะ
ตอนนี้ ปันตอนนี้ค่ะ
ทุกคนเสร็จแมนมันดูนี่
อยู่ได้ไหมเอ่ย
เอาดอกไม้ลงแล้วนะ